สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming ครับเราอยู่กับ Genshin Impact แล้ววันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็คือนานะน้อยนั่นเองนะครับหรือว่าน้อง Qiqi นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครสาย heal อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งพี่บอกเลยว่าหลายคนก็จะเปิดตู้หลุด rate ได้มาเนาะถ้าเล่นมาได้สักพักหนึ่งทุกคนก็จะมีตัวละครตัวนี้แต่ว่านะพี่เชื่อว่าหลายคนเล่นไม่เป็นนะครับตัวละครตัวนี้นะเพราะว่าพี่สังเกตจากเวลาที่พี่ไลฟ์แล้วก็มีคนมาดูเนี่ยเขาก็จะพูดนะมักจะมีคนพูดว่าเอ้าพี่มันฮิลแบบนี้เหรอมันไม่ใช่แบบเอานานะตีเหรออะไรแบบนี้นะครับวันนี้พี่ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะตัวนี้พี่บอกเลยนะครับนานะเป็นตัวละครที่ฮิลแรงที่สุดในเกมตอนนี้นะโดยที่เราเริ่มจาก skill ของเขานะครับ skill นานะนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการ เปิดโล่ม่านน้ำแข็งนะครับคล้ายๆกับ skill ของบาบาร่านะก็จะมีลูกกลมๆวิ่งรอบตัวนะครับตัวนี้ก็มันก็จะทำ damage น้ำแข็งนะครับใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเรานะทุกคนนะพร้อมกับ heal เราขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยก็จะ heal ติ้งติ้งติ้งขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนเอาไว้ใช้แบบเติมพลังชีวิตนะครับให้เต็มได้นะไว้ยืน heal ได้นะครับแล้วก็เมื่อนานะโจมตีศัตรูนะครับก็จะเป็นการ heal หมู่นะโดยความแรงของการ heal ของนานะเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของนานะซึ่งของพี่เนี่ยใส่ดาบคุยนะครับก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 2,000 นะก็จะเป็นการ heal หมู่นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวของบาบาร่าที่กด skill ปุ๊บแล้วก็ตีตีตีนะครับก็จะเป็นการ heal หมู่ทั้งทีมนะอันนี้ก็คือการ heal แปะนะทุกคนนะอันนี้ก็คือการ heal แปะซึ่งก็คล้ายๆเวลาที่เราเอาบาบาร่านะครับมากด skill แล้วก็ยืน heal นะครับหรือว่าจะเป็นตัวจีนนะครับหรือจะใช้โคโคมิกด ulti ซึ่งพี่เคยบอกแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการ heal แปะมันเป็น heal แบบ gimmick heal ยื้อนะครับมันเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราจำเป็นต้องยื้อนะครับการต่อสู้เอาไว้นิดนึงนะครับไม่ให้แบบเลือดมันลดพรวดพราดแบบเร็วเกินอะไรแบบเนี้ยมันใช้ได้นะทุกคนนะมันใช้ได้นะครับแต่การ heal ที่ถูกต้องที่สุดของเกมนี้นะทุกคนนะคือนะมันต้องกดทีเดียวแล้วก็กลับมาเต็มยกทีมนะครับเหมือนกับการกด ulti ของบาบาร่านะครับหรือกด ulti ของจีนนะทุกคนนะเพราะมันจะไม่ได้เสียเวลาครับเกมนี้เนี่ยเวลาถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะ สำหรับชีวิตมนุษย์นะครับเพราะว่าพี่เห็นอะหลายๆคนเล่นเอบีครับพอเลือดลดปุ๊บก็เอาตัว heal มายืน heal ยื้อนะทุกคนนะซึ่งมันเสียเวลา 20-30 วินะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นการ heal เนี่ยมันต้อง heal แบบปุ้มเดียวกลับมาเต็มได้นะทุกคนนะและตัวนานะนะครับเป็นตัวละครที่พี่บอกเลยว่า heal แรงนะครับแล้วก็ heal ได้แบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยนะ โดยการ heal ของเขาจะมาจากตรงนี้ครับหนึ่งคือการกด ulti นะทุกคนนะพอกด ulti ปุ๊บมันก็จะเป็นการสแตมป์ยันนะครับไปที่ monster ทำให้ monster นั้นมียันของนานะติดอยู่เต็มไปหมดนะครับ หรือนะทุกคนนะเขาก็จะมี passive ประจำตัวเขาด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราสลับเอานานะมาตีมอนนะทุกคนนะตีแปะแปะแปะเข้าไปครับมันก็จะมีโอกาสที่ monster ตัวนั้นจะถูกยันของนานะสแตมป์ยันเข้าไปนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสแตมป์ยันโดยการยืนตีนะครับ ซึ่งมันก็จะมี cooldown อยู่ประมาณ 30 วินะทุกคนนะ กับการกด ulti นะครับ มันก็จะมี cooldown อยู่ 20 วินะ เราต้อง balance 2อย่างนี้ครับทุกคนครับใช้สลับกันอย่าใช้พร้อมกันนะทุกคนนะ ถ้าเราตีตีแล้วมันติดยันไปละนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องกด ulti ทุกคน ถ้าเราสู้ๆนะครับ จังหวะฉุกเฉินนะครับตัวละครตัวเอกตัว DPS เรามันใกล้จะตายนะครับเราก็ใช้วิธีกด ulti นะนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับ เวลา monster มันโดนยันสแตมเข้าไปนะทุกคนนะ มันโดนยันสแตมเข้าไป เราสลับเอาตัวที่เลือดลดครับ หรือตัว DPS ของเราเนี่ยมายืนตีได้เลยนะครับเอาตัว DPS เรามายืนตี มันจะฮิวแบบพุ่งพรวดนะครับ อย่างเนี้ย skill พี่ ulti พี่เลเวล6นะครับ skill ulti เลเวล6มันฮิวได้ 126%นะครับ ถ้าอัพเลเวลขึ้นไปอีกมันก็จะได้อีกเลเวลหนึ่งประมาณ 10%ครับหมายความว่าถ้าเลเวล10 มันก็จะขึ้นไปอีก 40%เลยนะ ก็คือ 126%ของพลังโจมตีนะครับหมายความว่าพี่มีพลังโจมตีอยู่2,000 นะครับ คูณออกมามันก็จะได้ 3,000 กว่านะครับ โดยที่ตัวนานะเองก็เติบโตเป็นโบนัสการรักษาครับอีก 37%ครับ รวมแล้วมันก็จะได้ 4,700 แบบนี้นะทุกคนนะ ต่อพลังโจมตี 2,000 นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี passive อีกทุกคน ถ้าตัว DPS ที่ของเราที่มันตีอยู่นะครับ มันทำ combo อยู่ มันก็จะได้รับ โบนัสเพิ่มอีก 20%ครับก็กลายเป็นแบบ 5,000 กว่าแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเป็นตัวที่แบบทำ combo อยู่นะครับ artifact ที่ควรใส่นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะทุกคนนะ เราเรียกว่าเซตฮิวระเบิดนะครับ ก็คือเซต โคโคมินั่นแหละนะทุกคนนะ เซตเปลือกหอยอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะทุกคนนะ มันก็พอเราฮิวไปครับ มันจะมีแรงระเบิดออกมาตามปริมาณการฮิวของเรานะ สูงสุดคือ 30,000 นะครับใน 3 วินะครับ ซึ่งถ้าเอามาใส่ให้ตัวนานะเนี่ย พี่บอกเลยว่าวันนี้จะมาตลอดนะทุกคนนะ คือ 30,000 30,000 30,000 ครับ ก็จะเป็นเซตที่พี่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะสำหรับตัวฮิวนะครับ เพราะว่ามันทำให้การฮิวเนี่ยมันมี damage มาช่วยด้วยนะครับ จากการที่มันระเบิดระเบิดระเบิดออกมาตรงนี้นะ ส่วนอาวุธที่ใช้นะครับจะใส่อะไรก็ได้นะ พี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยใส่อะไรก็ได้ก็ดีหมดนะครับอย่างของพี่อ่ะพี่ก็เอา The Foot ใส่เข้าไปครับเพราะว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่กายภาพมันตีมันค่อนข้างได้เรื่องอะนะ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันก็มีบางคนเขาปั้นเป็น DPS สายกายภาพนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย สายกายภาพนี่จะคนจะชอบเล่นกันมากมันฮิตนะมันฮิตสายกายภาพมันฮิตในช่วงแรกๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งที่คนเอามาปั้นเล่นกายภาพกันนะพี่บอกเลยเพราะว่าเขาก็ใส่เซตกายภาพกันไปเต็มที่เลยนะครับด้วยความที่มันเป็นน้ำแข็งไงมันเอาไปเล่นคู่กับฟิตกับสายฟ้าอะไรเงี้ย
不绝日迁，
มันได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวน้องเนี่ยมันตีค่อนข้างรัวนะครับแล้วก็สเกลในการตีของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะเป็นตัวที่แบบยืนตีดีมากนะพี่บอกเลยว่ายืนตีดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่นะครับตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่สามารถแบกทุกคนเข้าไปจนถึง
仙法开霞。流转无息。
world ระดับสุดท้ายได้เลยนะในตัวของตัวมันเองนะครับก็สามารถเอามาเล่นปั้นได้นะเป็นปั้นเป็น DPS สายกายภาพได้นะครับแต่ว่า ไม่ควรปั้นเป็นน้ำแข็งนะครับถ้าไม่ได้มีฉงหยุนนะครับเพราะว่าพี่เคยลองปั้นเป็นน้ำแข็งแล้วนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่
也是无痕
skill เขามาช้าครับ
分明，度落君君，流转无息。
มันไม่ได้แบบมีพลังในการโจมตีเป็นน้ำแข็งแบบจ๋าๆเนาะถ้าเราไม่ได้เล่นกับหยุนนะครับแต่ว่าเขาก็มีคนปั้นเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะแล้วก็เอาไปใช้เป็น one shot นะครับโดยการใช้ตัว ulti นี่แหละนะตัว ulti นะ skill level 6เนี่ยมีความแรงอยู่ประมาณ400นะครับเวลากดปุ้มออกมานะครับหลายๆคนเขาก็เลยปั้นเป็นน้ำแข็งนะปั้นเป็นน้ำแข็งนะครับเป็น damage น้ำแข็งอะไรไปนะครับก็
生生不绝，日迁，仙法开霞。
สามารถเอาไว้ใช้เป็นตัวเสริม damage นะครับในการ one shot ด้วย ulti ได้นะได้แต่อย่างของพี่เนี่ยพี่ปั้นเป็น recharge นะครับอันนี้พี่บอกเลยนะ ของพี่มีพลังฟื้นฟูอยู่185นะครับซึ่งพี่บอกเลยว่า อันนี้ก็คือเยอะเยอะเกินไปด้วยซ้ำไปนะจริงๆมันก็ น่าประมาณ150หรืออะไรนี้ก็ได้นะครับไม่จริงๆแล้วไม่ได้จะเป็นต้องปั้นนะว่าเป็นสาย recharge นะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยเวลาพี่เอานานะไปแบกพี่ก็จะต้องการความอุ่นใจว่า จังหวะที่เราต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนครับตัว combo ของเรามันโดนเข้าไปพอดีเนี่ยมันกำลังจะตายเนี่ย ตัวนี้มันต้องมาปุ๊บแล้วก็เรียกทุกคนกลับมาสู้ต่อได้ภายในเสี้ยววินะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเติมตัวฮิลพี่ส่วนใหญ่พี่ก็จะเน้นฟื้นฟูพลังงานไปนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในตอนฉุกเฉินได้นั่นเองนะทุกคนนะจังหวะที่แบบเราต้องการความฉุกเฉินเนี่ยมันสามารถเรียกมาได้ทันทีนะครับพรสวรรค์นะครับ ถ้าจะใส่มงกุฎให้ใส่ ulti ก่อนนะครับเพราะว่าตัว ulti เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดการฮิลจากการแปะยันนะทุกคนนะอย่างที่บอกครับอัพขึ้นไปจากเลเวล6เนี่ยมันก็จะได้เวลหนึ่งประมาณ 10% 10% ซึ่งก็ พลังโจมตี 2,000 10% มันก็คือ 200 นะทุกคนนะซึ่งมันก็เยอะนะครับบวกกับโบนัสบวกกับอะไรอีกนะ อีกประมาณ 50% มันก็ได้ประมาณ 300 300 นะครับทำให้บอกเลยว่ามันฮิวแรงมากนะจากตรงนี้นะครับดังนั้นเวลาใครเห็นพี่นะครับเล่น ID คนอื่นนะพี่ก็มักจะเอานานะเข้าไปฮิวนะครับเพราะว่ามันสามารถแบก ID แบบเพิ่งเล่นใหม่นะทุกคนนะของไม่มีตัวไม่มีนะครับนานะเลเวล60 ใส่ดาบแค่เลเวล1นะสามารถแบกทีมผ่านเอบีชั้น12ได้นะครับอย่างที่ทุกคนเคยเห็นพี่เล่นในไลฟ์มาแล้วนะ ผมไม่ต้องอึ้งนะครับไม่ต้องอึ้งพี่
午饭有点饿了，来我家做客吧。
บอกเลยว่าตัวละครมันเป็นตัวที่ฮิวแรงที่สุดในเกมสำหรับยิ่ง ID ไหนที่ไม่มีจงลี่อย่างเงี้ยยังไงก็แนะนำว่าตัวฮิวมันต้องมีครับ พอมันมีตัวฮิวปุ๊บเนี่ยยังไงมันก็จบ Abyss ชั้น 12 ได้นะครับ ส่วนดาวจะได้ครบไม่ได้ครบมันก็ขึ้นอยู่กับของแรงอะเนาะอย่างเนี้ยพี่เอามากับไรเดน Hyperbloom นะครับอันนี้ไรเดนใส่เซต Hyperbloom นะทุกคนนะ เอามากับนานะครับซึ่งเป็นน้ำแข็งนะ <laughs> ซึ่งเนี่ยสายฟ้าน้ำแข็งมันเป็นอะไรที่ไม่เข้ากันนะครับทั้งที่ดูเหมือนมันจะไม่เข้าทีมนะแต่ด้วยความที่มันฮิวแรงนะครับเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีจงลี่ครับมันใช้ทดแทนจงลี่ได้นะดูว่าตัวที่มันยืนตีเนี่ยเราแปะยันไว้ครับทุกคนครับแล้วก็เอาตัวยืนตีมาตีตีตีเนี่ยเลือดมันไม่ลดเลยนะจังหวะที่แบบแปะยันไว้นี่คือไม่มีตัวไหนเลือดลดเลยนะครับเพราะมันเด้งทีละแบบ 5,000 5,000 5,000 อ่ะ เลือดมี 15,000เราตีเอาตัวละครที่ยืนตีตี3ทีมันก็เต็มแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ตัวที่แบบใกล้ตายนะครับแบบเลือดเหลือแบบไม่เกิน 10% อย่างเงี้ยเจอยันนะเข้าไปนี่ก็พรึบเดียวนะครับทุกคนครับเด้งมาเต็มนะแม้แต่ตัวที่แบบเลือดเยอะๆอย่างจงลี่อย่างเงี้ย ใช้เติมทีเดียวแบบให้มันเต็มได้เลยนะอย่างทีมที่พี่เอาลงเห็นไหมครับเนี่ยHyperbloom เนี่ยก็สามารถผ่าน Abyss นะครับ PMA ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาแค่1นาทีกับ20วิได้เลยเห็นไหมโดยที่แบบไม่ได้มีตัวแบบ combo อะไรเจ๋งๆมามากมายนะครับใช้นานะเป็นตัวเติม ฮิวนะทำให้ตัวที่มันยืนตีไม่ต้องยืนหลบครับทุกคนครับก็คือแบบยืนอัดไปได้เลยนะทุกคนนะเพราะเลือดยังไงมันก็ได้กลับมาเต็มอยู่ดีนะครับก็จะทำให้ทีมเนี่ยทำเวลาได้ค่อนข้างมากนะ ไม่ใช่ทำเวลาค่อนข้างมากทำเวลาได้เร็วมากเร็วมากไม่ใช่เวลามากอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า